กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูช่องท่านภูโนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ เราก็มาเล่นเราก็มาดูกันนะครับก่อนที่จะไปเล่นนะครับ ก็นะครับ เพื่อนเชิญเชิญมานะครับ ไม่เล่นนะครับวันนี้ เราจะไปฝึกเล่นกันใน โหมด โหมด มัดป่าเดียวดายกันนะครับทุกคน ตาแรกนะครับกดไปเลย โอ้โหกว่าจะได้เล่นนะครับก็ปาไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันว่างๆนะครับเพิ่งกลับมาจากเลิกเรียนนะครับผมก็เลย อยากมาอัดคลิปนะครับ ผมเป็นสาย เอ ดับเบิลยู นะครับ ครับ ก็คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มาอัดอะไรเยอะนะครับเพราะ เวลามันเร็วเหลือเกินวันนี้นะเวลามันเร็วเกินนะครับ เฮ้ย โปรหรือเปล่า อ๋อไม่น่าใช่ น่าจะเก่งนะครับ ก็เท่ากันนะครับ เอเลือกลูกซองนะครับซองยาว เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ โอ้ทุกคนดูเวลาดิแป๊บเดียวสองนาทีสี่สิบแล้ว แป๊บเดียว แตกนะครับ สามนาทีแล้วทุกคน อุ๊ย เอาปิดไอวอลทำไมอ่ะ เอา เอา โอ้ยอัดตัวตานี้นะครับ อัดตัวแต่มันขึ้น damage หัวให้ นะครับ เล่นแต่ Desert Eagle แล้วกันนะครับ โอเคเขาเล่นอันนี้เหมือนกันครับ ปืนอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน อย่าเพิ่งรีบดิโอ้ย แป๊บนึง เอ้ย อัดตัวเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิ พูดผิด นะครับมันน่าจะ เขาเรียกว่า ซ้ำศพเออซ้ำศพนะครับ เขาซ้ำศพเปล่าผมเล่นในมือถือนะผมไม่ถนัดในคอม ผมไม่มีคอมด้วยแหละ ถ้าผมมีผมอาจจะเล่น อย่าโยนเยอะอย่าโยนเยอะ เออ อย่าโดนตัวเองด้วย โดนตัวเองด้วยนะครับ เคโดน <laughs> ไปไหนไปไหน <laughs> ตายวงไปซะ อยากสเต็ป อา ยู เค จังนะครับ เออทุกคน คลิปนี้ผมขออภัยนะผมว่าผมได้เล่นแค่ตาเดียวจริงๆแล้วแหละ เพราะว่าไอ้มันตัวคลิปเนี่ยมัน มันไอการจับเวลาเนี่ยมันเร็วเหลือเกินนะครับผมก็ต้องขออภัย ด้วยนะครับเพราะว่าการจับเวลาของคลิปเนี่ยมันเร็ว โอ้ย เอ้ยโปรปะนี่ ไม่น่าจะใช่โปรนะครับ โอ้โหหกนาที โคตรเร็ว โอ้ยอัดตัว ก็คลิปนี้สั้นมากนะครับหกนาที ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ